เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand เอาละครับ ประเด็นดังต่อไปนี้คลาสสิกแต่มันใกล้ตัว
ต้องรู้ทุกคนต้องรู้
มันสำคัญเพราะมันเป็นเรื่องในเชิงโครงสร้างเชิงระบบ
ค่ะ
ระดับประเทศ
ปฏิรูปประเทศไทย
เมื่อวานมีการประชุมคณะกรรมการชุดหนึ่งเรียกว่าคณะกรรมการเตรียมการปฏิรูปประเทศ
เตรียม ค่ะ
อยู่ภายใต้
คณะกรรมการปยปนะคะหรือคณะกรรมการบริหารราชการแผ่นดินตามกรอบการปฏิรูปประเทศยุทธศาสตร์ชาติและการสร้างความปรองดองหรือปยป
อยู่ภายใต้ปยป
อืม
จำได้ใช่ไหมครับกรรมการระดับชาติว่าด้วยเรื่องปฏิรูปปรองดอง
ค่ะยุทธศาสตร์ชาติ
และยุทธศาสตร์
อืม
ปฏิรูปยุทธศาสตร์ปรองดองปรองดองยุทธศาสตร์ปฏิรูป
อืม ก็สามอันนี้แหละ
เหมือนกันปยปอ่าโอเคนายกนั่งหัวโต๊ะเหรอฮะเตรียมการปฏิรูปประเทศ
ใช่แล้วเมื่อวานนี้
เอาละครับก็กรรมการชุดนี้คงเป็นเรื่องของกระบวนการตั้งเรื่องคัดเรื่อง
อืม
กรองเรื่องที่จะนำเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการใหญ่ปยป
ยี่สิบสี่นี้ค่ะ
ซึ่งจะมีการประชุม ยี่สิบสี่ กรกฎาค
ใช่
มจะเป็นนกลไกเป็นมือเป็นไม้ในการกรองเรื่องตั้งเรื่องสอบทานเรื่องที่จะนำเสนอปยปถูกไหมฮะ
เข้าที่ประชุมใหญ่ปยปใช่ค่ะจะได้มีความคืบหน้านะคะ
โอเค เอาละครับเราจะต่อสายไปกันที่
ดรสุวิทย์ เมษินทรีย์ค่ะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะในฐานะเป็นเลขานุการของคณะกรรมการปยปด้วยนะคะ
ขออนุญาตไม่ขานชื่อเป็นทางการทุกครั้งทุกจังหวะนะครับเพราะว่ามันยาวๆจำได้แล้ว
แต่คนก็จะเริ่มจำได้และคณะกรรมการปยปค่ะ
พูดกันง่ายๆเอ๊ะคณะกรรมการบริหารราชการแผ่นดิน
ค่ะ
ไม่ใช่
คณะปยป
เดี๋ยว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 
คณะกรรมการบริหารราชการแผ่นดินตามกรอบการปฏิรูปประเทศยุทธศาสตร์ชาติและการสร้างความปรองดอง
ย่อๆก็คือปยป
ปยปถูกต้องค่ะ
ไม่ใช่ mini cabinet นะไม่ใช่โอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ชุดใหญ่ค่ะ
เอาละครับไปกันที่ดรสุวิทย์ เมษินทรีย์ครับสวัสดีฮะดรสุวิทย์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณดนัยครับคุณอมรรัตน์ครับ
ผมก็จะว่าเมื่อวานเป็นการประชุมในระดับที่เรียกว่าคณะกรรมการเตรียมการปฏิรูปประเทศถูกต้องนะฮะ
ใช่ครับเป็นหนึ่งในคณะของปยปครับเป็นคณะว่าด้วยเรื่องของปฏิรูปครับ
ครับ ครับจะเป็นกลไกสำคัญในการกรองเรื่องตั้งเรื่องสอบทานเรื่องที่จะเข้าสู่ปยปชุดใหญ่ถูกไหม
ใช่ครับปยปชุดใหญ่จะมีการประชุม
โอเค
ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้นะครับ
อืม
ดังนั้น
สืบเนื่องจากที่เราทราบดีนะครับว่าเราจะมีพรบสองพรบนะฮะที่กำลัง
ครับ ครับ
ค่ะ
จะประกาศกิจที่ที่เราเรียกว่าเป็นกิจจานุเบกษาใช่ไหมครับ
ครับ
ก็คือพรบ
ค่ะ
ว่าด้วยยุทธศาสตร์ชาติและพรบว่าด้วยขั้นตอนนะครับและ แล้วก็ขบวนการที่จะขับเคลื่อนปฏิรูปถูกไหมครับ
อย่างที่เราเรียกกันย่อๆว่ากฎหมายยุทธศาสตร์กฎหมายปฏิรูปกำลังจะประกาศในราชกิจจาให้มีผล
ซึ่ง อ่าใช่ครับของ กำลังจะประกาศ
อืม
นะครับประมาณผมผมคิดว่าตอนนี้ก็คือประมาณประมาณไม่เกินหนึ่งเดือนข้างหน้านี้นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ครับ
ตรงนี้ก็จะมีผลต่อบทบาทของปยปถูกไหมครับ
ครับ
ค่ะ
อย่างน้อยในสองคณะด้วยกันของปยปซึ่งมันมีสี่คณะใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ก็มีคณะว่าด้วยปรองดองด้วยคณะว่าด้วย mini cabinet ด้วยถูกไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะมีการทบทวนบทบาทว่าเอ๊ะคณะที่เป็นที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องยุทธศาสตร์กับเรื่องของปฏิรูปนั้นเรา
ค่ะ
ครับ
จะดำเนินการต่อไปหรือไม่อย่างไรใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นในปยปการประชุมวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยนะครับก็จะมีการหารือในเรื่องนี้ว่าบทบาทปยปหลังจากที่สองพรบนี้ผ่านแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งเมื่อวานก็จะเป็นการเตรียมการของของคณะปฏิรูปนะครับที่จะนำเสนอในปยปวันที่ยี่สิบสี่นะครับแต่ข้อสรุปนิดนึงครับในในครม.ก็มองว่า
อืม ครับ
ปยปยังคงดำเนินอยู่นะครับ
ครับ
เนื่องจากว่า กว่าที่พรบสอง ออกมาแล้วเนี่ยจะมีการจัดตั้งคณะต่างๆเยอะแยะไปใช่ไหมฮะ
ครับ
มันคงจะใช้เวลาอีกสักช่วงหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นในเรื่องของภารกิจเรื่องการขับเคลื่อนการปฏิรูปนั้น เป็นเรื่องที่รัฐบาลชุดนี้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วในช่วงสามปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นก็เป็นภารกิจที่จะต้องดำเนินการต่อไป
โอเคโอเค ครับ ครับครับสอบทานนิดหนึ่งนะฮะภายใต้คณะกรรมการชุดใหญ่ปยปก็จะประกอบด้วยสี่คณะย่อย
ค่ะ
ใช่ครับ
ๆตามชื่อเลยกรรมการปรองดองกรรมการปฏิรูปกรรมการยุทธศาสตร์และ
ครับ
มินิคาบิเนตถูก
มินิคาบิเนต
อ่ามีอย่างไรนะ
ไหมฮะ
อืม
ครับ
อย่างน้อยถ้าจะกระทบนะฮะสอง สองจากสี่ก็คือกรรมการย่อยชุดปฏิรูปกับชุดยุทธศาสตร์
ครับ
ยุทธศาสตร์
ยุทธศาสตร์นะครับใช่ครับ
เอาละในเมื่อกฎหมายยุทธศาสตร์กฎหมายปฏิรูปประกาศมีผลบังคับใช้แล้วแต่ว่าสองคณะนี้ก็ยังทำหน้าที่ต่อมันจะไม่ไปก้าวล่วงอำนาจตามกฎหมายบทบาทภารกิจตามกฎหมายของกลไกที่จะต้องตั้งขึ้นตามกฎหมายสองฉบับนั้นหรือครับ
ครับ ครับนี่นี่ครับคือประเด็นใช่ไหมครับประเด็นก็คือในส่วนของจริงๆเรื่องของปฏิรูปเป็นเป็นเรื่องความต่อเนื่องอยู่แล้วถูกไหมครับ
อืม ครับ
เป็นเรื่องของความต่อเนื่องที่เราขับเคลื่อนมาสามปีตลอดระยะเวลาสามปีถูกไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องต้องมองในภาพนี้ครับหนึ่งเนี่ยในส่วนของคณะที่จะดำเนินการต่อไปของคณะเตรียมการปฏิรูปเพื่อในภายใต้ปยปเนี่ย
ครับ
ค่ะ
คงจะเน้นในเรื่องของ สองสามเรื่องด้วยกันนะครับเรื่องที่
ครับ
ค่ะคือ
หนึ่งก็คือว่ามันมีการปฏิรูปที่ภายใต้รัฐธรรมนูญที่ต้องที่ต้องทำโดยเร่งด่วนสองเรื่องถูกไหมครับก็คือปฏิรูปเรื่องการศึกษากับเรื่องตำรวจถูกไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งณตอนนี้เนี่ยณชั่วโมงนี้เราได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสองชุดเรียบร้อยแล้วถูกไหมครับ
ครับใช่ครับ
ค่ะ
เขาก็ดำเนินการขับเคลื่อนต่อไปถูกไหมฮะ
อืม
ครับ
แต่มันจะมีการปฏิรูปอีกชิ้นงานหนึ่งที่สำคัญคือต้องเรียนคุณดนัยกับคุณอมรรัตน์นิดหนึ่งครับว่าปฏิรูปทั้งหมดเนี่ยถ้าเท้าความกันเนี่ยมีสามสิบเจ็ดเรื่องด้วยกันถูกไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
เราตอนนี้แยกออกมาละสองเรื่องถูกไหมครับ
ครับ
อืม
แต่ทีนี้เนี่ยเมื่อวานมีการประชุมว่ามันมีการปฏิรูปที่เป็นหัวใจสำคัญที่จะจะขับเคลื่อนประเทศต่อไปข้างหน้าได้หรือไม่เนี่ย
ครับ
มีอยู่เราเรียกว่าเป็นการปฏิรูป บริหารราชการแผ่นดินเจ็ดเรื่องด้วยกัน
ป
ค่ะ
นะครับ
ปฏิรูปการบริหารราชการแผ่นดิน
บริหารราชการการบริหารราชการแผ่นดินนะครับซึ่ง
ประกอบด้วยเจ็ดเรื่อง
มีเจ็ดเรื่องหนึ่งในเรื่องนั้นก็คือเรื่องของการปฏิรูปกฎหมายหรือ regulatory reform ที่เรา มีการตั้งอาจารย์ประจักษ์ขึ้นมานะครับครับครับผลักดันเรื่องนี้ถูกไหมครับ
ครับ ครับ
อืม
เมื่อวานจะมีอีกหกเรื่องนะครับต่อมาที่เกี่ยวข้อง คือมองว่าเจ็ดเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยังไงก็เป็นภารกิจของรัฐบาลในช่วงหนึ่งปีกว่าจากนี้ไปนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ที่จะต้องทำให้ออกมาเป็นรูปธรรม ก็คือนอกเหนือจากปฏิรูปกฎหมายนะครับที่เราตั้งไปแล้วนะครับก็คือเรื่องของการปฏิรูประบบตัวชี้วัดผลสัมฤทธิ์ของภาครัฐ
อืม
ครับ
ณวันนี้ผลสัมฤทธิ์ตัวตัวชี้วัดไม่ตอบโจทย์ปุ๊บมันก็บิดเบือนการทำงานหมดถูกไหมครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
นั่นก็คือว่าอย่างตัวชี้วัดเราไปไปพูดในเรื่องของตัวตัว process ตัวของตัวเอ่อตัว input แต่เราไม่ได้พูดว่า outcome อ่ะหรือผลลัพธ์ที่ประชาชนจะได้จะได้อะไรถูกไหมครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นตัวชี้วัดเนี่ยจะบ่งชี้การทำงานของภาครัฐในอนาคตเนี่ยจะต้องมีการปรับปฏิรูปนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
นี่คือเรื่องที่สองเรื่องที่สามคือรัฐบาลณวันนี้อุ้ยอ้ายมาก
ค่ะ
หลายภารกิจ
อืม
อืม
จากนี้ไปในอนาคตเนี่ยเป็นไม่อาจจะไม่เป็นภารกิจภาครัฐละถูกไหมฮะเป็นภารกิจที่หนึ่งอาจจะทิ้งไปได้เลยเพราะว่าดิจิตอลมันทำให้เราไม่ต้องทำเรื่องนั้นละ
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับหรือเป็นเรื่องที่ควรจะถ่ายโอนไปให้ ภาคประชาชน หรือหรือเอกชนไปเพราะฉะนั้นเราต้องการรัฐที่มีความคล่องตัวโจทย์ก็คือว่ารัฐบาลณวันนี้เนี่ยรัฐณวันนี้เนี่ยเป็นรัฐที่มีความแข็งตัวมากเป็นรัฐที่ตั้งยากแล้วก็ยุบยากด้วย
ครับ ครับ ตั้งยากก็ยุบ
ค่ะ
แล้ว
ยาก
อืม
ตอนนี้เรากำลังตั้งโจทย์ใหม่ว่าต้องตั้งง่ายยุบง่ายตาม
ครับ
อ๋อตั้งง่ายแล้วก็ยุบให้ง่าย
ภารกิจ นั่งตั้งง่ายยุบง่ายตามภารกิจรับภารกิจต้องชัดเจนนะครับอันไหนที่
ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ของรัฐเอาออกหรืออันไหนใช้วิธีการเรียก
ครับ
พี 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 คือเป็น Public Private Partnership ร่วมกับเอกชนไปเลย
อ๋อค่ะ
ครับ
หรืออันไหนสามารถที่จะร่วมกับภาคของภาคส่วนอื่นๆผ่านเรื่องต่อไปเราจะมีกฎหมายที่เรียกว่าวิสาหกิจเพื่อสังคมถูกไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
อ่าหรือการผ่องถ่ายให้ประชาสังคมเนี่ยมีมีอำนาจหน้าที่มากขึ้นอ่านั่นคือรูปแบบของเอ่อการปฏิรูปกลุ่มที่สามที่เราบอกว่าเป็นรัฐบาลที่มีความกระชับและความคล่องตัวนะครับ
ครับ อืมครับ
อืมค่ะ
เรื่องนี้คือเรื่องที่สามเรื่องที่สี่เนี่ยเรื่องใหญ่
สี่ค่ะ
ครับ
เหมือนกันก็คือบริหารกำลังคนภาครัฐ manpower
ครับ
ซึ่งณวันนี้มันบวมไปเรื่อยๆนะฮะ
ใช่
อืม ค่ะ
นะมันมีบวมมันมีการมีมีคนที่อยู่ในภาครัฐแต่ไม่ใช่ข้าราชการแล้วก็ในที่สุดก็เรียกร้องขอความเป็นข้าราชการด้วยอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ
ๆๆๆ ครับ
หรือบางทีบางบางกระทรวงก็มีความจำเป็นก็ต้องใช้เงินที่ที่ไม่ใช่อยู่ในงบประมาณ เยอะแยะไปหมด
ครับ
เพราะฉะนั้นคำคำถามก็คือในอนาคตซึ่งต่อไปจะต้องเป็นรัฐบาลที่อยู่ในดิจิทัลมากขึ้นเนี่ยเป็น digital government เป็นรัฐบาลที่ที่ขับเคลื่อนบน
ครับ
digital platform เนี่ย
ค่ะ
ครับ
คนของภาครัฐจะเปลี่ยนไปหมดถูกไหมฮะบาง
อืม
ครับ
บางบางอย่างเป็นงานที่มันไม่ไม่จำเป็นต้องใช้คนอีกแล้ว
อืม
อืม
หรือบางอย่างเราจำต้องใช้คนอีกแบบหนึ่งที่มีทักษะอีกแบบหนึ่งถูกไหมเพื่อทันกับโลกสมัยใหม่เพราะฉะนั้นตรงนี้
ครับ ครับ ครับ
เรื่องของ manpower หรือกำลังคนภาครัฐเนี่ยเป็นเรื่องที่จะต้องมารื้อทั้งระบบ
ครับ
โอ้ค่ะ
ครับ
นี่คือเรื่องที่สี่นะครับ
ค่ะ
เอาเรื่องที่
อ่า
เรื่อง
ห้าครับ
เรื่องที่ห้าเลยค่ะ
ต่อมา เรื่องที่ห้าคือเรื่องงบประมาณกับเรื่องจัดซื้อจัดจ้างนะฮะซึ่งอันนี้เราเห็นความสำคัญมากแล้วก็มองว่างบประมาณจะทำไงที่จะถ่ายโอนจากงานฟังก์ชันหรืองานกระทรวงลงไปที่งานในพื้นที่หรืองานที่เป็นเป็น
ครับ
agenda นะฮะเป็นเป็นเป็นวาระสำคัญสำคัญได้มากขึ้น
ครับ ครับ
เรื่องหกก็เป็นเรื่องที่ต้องรีบทำนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญที่พูดกันมาหลายมาหลายปีละ
อือฮึ
ก็คือการปรับเปลี่ยนสู่รัฐบาลดิจิทัล
ครับ ครับ
เพราะว่าถ้าเราได้รัฐบาลที่เป็นดิจิทัลปุ๊บหนึ่งความโปร่งใสนะครับจะมากขึ้นสองคุณภาพในการให้บริการดีขึ้น
ครับ โอเค
ใช่ไหมฮะ
ครับ
สามภารกิจต่างๆบางอย่างมันสามารถทำด้วย มันมันไม่ต้องใช้คนอีกแล้วนะฮะส
ครับ
ุดท้ายเรื่องหัวใจสำคัญครับ
ครับ
ที่ท่านนายกเน้นอยู่เสมอคือการยกระดับการให้บริการกับประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรามีพรบอำนวยความสะดวกมาแล้วถูกไหมครับ
ครับ
อืม
อ่าแล้วเรามีเรื่องของพยายามผลักดันเรื่องของ ease of doing business ต่างๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเจ็ดเรื่องนี้คือเจ็ดเรื่องที่เป็นหัวใจของเมื่อวานนะครับที่
โอเค ครับ ครับ
ที่เรากำลังบอกว่าหนึ่งปีครึ่งจากนี้ไปเนี่ยเราจำเป็นจะต้องผลักดัน การพูดง่ายหลายคนบอกว่าปัญหาของการขับเคลื่อนประเทศไทยไปสู่ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ปัญหาของประเทศไทยที่จะเปลี่ยนผ่านได้หรือไม่ได้เนี่ยข้นอยู่กับระบบราชการ
ครับครับ ครับ คึรับ โอเค
เพราะ
ครับ
อืม
ฉะนั้นเจ็ดเรื่องนี้จึงเป็นหัวใจที่เมื่อวาน
ครับ
เอามาขับเคลื่อนแต่ที่หัวใจที่มากกว่านั้นครับที่ที่สำคัญก็คือว่า
ครับ
เจ็ดเรื่องนี้จะเป็นเจ็ดเรื่องที่ถูกดึงมาแล้วเนี่ยแต่จะขับเคลื่อนผ่านกลไกประชารัฐ
โอเคครับ
อ๋อค่ะ
ก็คือไม่ใช่บอกว่าคือหลายคนบอกว่าเอ๊ะภาครัฐเนี่ยถ้าจะปฏิรูปเนี่ย
ครับ
เราก็ให้ระบบราชการแก้กันเองบอกว่าไม่ใช่ละถูกไหมครับ
ค่ะ
ครับครับ
เราสิ่งที่เราพูดอยู่เสมอก็คือว่าเราต้องตอบโจทย์ประชาชน
โอเค ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นหัวใจตรงนี้จึงเป็น
อืม
demand side reform
โอเค
ค่ะ
ครับครับ
เราถึงดึงเอาคน จากภาคส่วนอื่นๆมาช่วยเราขับเคลื่อนทีละทีละเรื่องในเจ็ดเรื่องนี้ครับ
ครับ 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 โอเค
อืม
ทั้งเจ็ดเรื่องจะนำเข้าสู่ที่ประชุมใหญ่ปยปในวันที่ยี่สิบสี่
ด้วยครับนะค
โอเค
อืม
ือคือจริงๆท่านเจ็ดเรื่องเนี่ยท่านนายกรับในหลักการแล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้กำลังกำลังพูดง่ายอยู่ในกระบวนการที่จะอาทาบทามนะครับภาคเอกชน
ครับ
อย่างเช่นคุณการตระกูลฮุนนะฮะ
ค่ะ
ครับ
หรือคุณเทวินนะครับหรือว่าเป็นอย่างเมื่อวานเนี่ยอย่างอย่างยกตัวอย่างก็ได้มีโอกาสติดต่อกับทางอาจารย์ประสานไตรรัตน์วรกุลอะไรอย่างนี้เป็นเป็นต้นละนะครับ
ครับครับเพื่อ
อืม
เพราะฉะนั้น
มาช่วยงานทั้งเจ็ดเรื่องนี้อ่า
เราเรากำลังจะให้แต่ละท่านมามามาช่วยเป็นเฮดในการที่จะขับเคลื่อนเจ็ดเรื่องนี้
โอเค โอเค โอเคโอเค
อ๋อ เข้ามาเป็น Head นะคะ
อย่างเป็นรูปธรรมแล้วก็มีมีตัว ไมล์สโตนหรือว่าตัวชี้วัดที่ชัดเจนว่าหกเดือนจากนี้ไปจะต้อง
ครับ ครับ ครับ
บรรลุผลอะไรบ้าง
โอเค
อืม ค่ะ
คำถามสุดท้ายครับดรสุวิทย์ครับแปลกใจนิดหนึ่งเห็นบอกว่าจะมีการว่าจ้าง
ครับ
ฝรั่งที่ชื่อสกอตจาคอบ
อ๋อ อันนั้นใช่ครับ
ประธานบริษัทที่ปรึกษากฎหมายจาคอบคอร์โดวาแอนด์แอสโซเชียต
ใช่ครับใช่ครับ
มาเป็นที่ปรึกษาให้กับรัฐบาลในเรื่องการปฏิรูปกฎหมายเลยครับ
ปฏิรูปกฎหมาย
ใช่ครับคืออย่างนี้ครับอันนี้เป็นอันนี้เป็นผลงานต้องเรียนว่าเป็นผลงานประชารัฐ
อืม
คือจริงๆแล้วเอกชนเป็นคนควักเงินนะครับ
อ๋อประชาประชาไม่ใช่เอกชนจ่ายเงินเลยฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่รัฐเป็นคนควักครับไม่ใช่ครับ
อ๋อเหรอฮะ
คือเอกชนเนี่ยแต่ภายใต้ประชารัฐว่าด้วยเรื่องของกฎหมายเนี่ยที่ท่านอาจารย์
เอกชน
อ่ะ
วิษณุนะครับ
ครับ
เป็นประธานฝ่ายรัฐแล้วก็คุณการตระกูลอุ่นเป็นประธานฝ่ายเอกชนนะฮะ ได้คุยกันเรื่องนี้มาพอสมควรแล้วก็เอกชนเขาก็บอกว่าเขายินดีที่จะลงลงขัน
อ๋อค่ะ
โอเค
เพื่อจ้างมิสเตอร์สกอตซึ่งเขามีผลงานเยอะมาก
ครับ
ค่ะ
ในการทำ regulatory reform ในต่างประเทศมาก่อนหลายหลายที่
ครับ โอเค โอเคโอเคก็ก็ก็หัวใจก็คือมาปฏิรูปกฎหมายธุรกิจกฎหมายที่กระทบถึงการทำธุรกิจประมาณนั้นเป็นด้านหลักนะฮะกฎหมายทางด้านเศรษฐกิจ
อ่าครับนะฮะเนี่ยผมว่าโดยโดยกฎหมายโดยรวมอะครับมันคงไม่ใช่เฉพาะเรื่องเศรษฐกิจครับ
เอาละครับ โอเค โอเคได้ครับขอบพระคุณมากครับดรสุวิทย์ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
ได้ครับนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ดรสุวิทย์ เมษินทรีย์ค่ะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเลขาปยปนะคะ
ย้ำอีกครั้งนะ บางครั้งก็ต้องเสพข่าวที่มันยากๆอย่างนี้บ้าง
อืม
เพราะมันเป็นเรื่องโครงสร้างเรื่องระบบของประเทศนะ
เรื่องใหญ่นะ
เอาละครับ
ไปพักกันสักครู่ค่ะ